Saifuddin Channel ครับ
ไซฟุดดีน
ครับผม
Saifuddin Channel ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับคนในจังหวัดอ่าร้านอาหารว่าจะเป็นงานท่องเที่ยวต่างๆ
ครับผม
ก็มาถ่ายให้ดู อยากรู้ว่าในนราธิวาสมีอะไรน่าสนใจอ่ะไปติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
เด็กๆขายอะไรครับ เด็กๆ ขายอะไรครับ
ข้าวโพดอบ
ข้าวโพดอบเนยโอ้นี่ถ้วยเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท มีอะไรบ้าง เอาใส่อะไรบ้าง นี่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 ตอนนี้ทำให้ลูกค้าเหรอ อ่าทำก่อนทำก่อน